สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง จากหัวเว่ยแน่รุ่นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับ นี่คือ Huawei FreeClip หูฟังที่เรียกว่ามีตำแหน่งเป็นตัว C แบบนี้เหมือนองุ่นเลย แต่ว่าคุณสมบัติมันดีแค่ไหนเรามารับชมกันเลยครับ คลิปนี้ครับ สำหรับการแกะกล่องในครั้งนี้นะครับ ก็จะมาแกะตัวนี้ครับ นั่นก็คือหูฟัง Huawei FreeClip มันเป็นหูฟังที่เรียกได้ว่าดีไซน์นั้นน่ะแตกต่างกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ นี่เขาบอกว่า มันเบามากนะ แล้วมันเป็น acoustic design ใส่สลับด้านได้นะครับ pairing ได้กันน้ำ ไอ พี ห้าสี่ มี เอ ไอ ด้วยนะครับ อืม แบบนี้มันน่าลอง กล่องนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง ข้างในนะครับก็จะมีตัวหูฟัง เดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำตัวหูฟังกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ในข้างในด้านล่างนะครับก็จะมี packaging ก็คือได้จะเป็นคู่มือแล้วก็สาย ยู เอส บี เวลาเขย่าเนี่ยแอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นสาย ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ เป็นสีส้มด้วยแสดงว่าเป็นตัว Quick Charge นะครับ แล้วก็ตัวของคู่มือ Warranty แล้วก็ตัว Quick Guide นะครับ มีมาให้แบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าครบเซตนะครับสำหรับตัวของหูฟัง Huawei FreeClip ตัวนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของมันกันดีกว่านะครับว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับหูฟังตัวนี้ครับ สำหรับหูฟัง Huawei FreeClip นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็น แบบนี้ อันนี้ที่เราได้รับมาคือสีดำนะครับ กล่องข้างหน้าก็จะเป็นสี gray แบบนี้ แล้วก็มีไฟนะครับ เป็นบอกสถานะของแบตเตอรี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นกลไกอย่างนี้นั่นเองครับ ส่วนด้านล่างจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็ฝั่งนี้ จะมีปุ่มนะครับสำหรับ pairing เปิดฝาออกมา หน้าตาหูฟังนะครับ มันจะเป็นก้านแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเก็บเนี่ยมันจะเก็บได้ง่าย แล้วก็มันจะไม่มีการบอกว่าข้างซ้ายหรือข้างขวา คือสามารถใส่สลับได้เลย ไฟสถานะตรงนี้จะบอกว่าหูฟังนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่ถ้าสมมติเรากด pairing เวลาเราใส่นะครับ พอไฟขึ้นสีขาวนี่แสดงว่ามันพร้อมจะ pair นะครับ ยกเลิกการ pair ปิดฝาเท่านี้เองครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายครับสำหรับหูฟังตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับแอปพลิเคชันกัน ส่วนในตัวหูฟังนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ก็จะมีไมโครโฟนนะครับ มีหมด หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ นะครับ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวของ ห่วงตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นนิกเกิลไทเทเนียมนะครับ ที่อยู่ข้างในแล้วก็มีสายอยู่ข้างในด้วยนะครับ ทนทานต่อการ นี่ครับต่อการต่อการบิดอย่างนี้นี่ แล้วก็ที่สำคัญครับด้านล่างก็จะมีขั้วในการวางชาร์จนั่นเอง ตัวของการออกแบบนะครับ มันก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงของสถานที่แห่งหนึ่งในชิคาโกนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของ driver นะครับ ขนาด สี่ สิบจุดแปด นะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างใหญ่อยู่ ในการสั่งงานนะครับ ก็สามารถที่จะแตะตืดตืดและตืดนะครับสามจุดนี้ได้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้งานนั้นถือว่าไม่ได้ยากแต่อย่างใด แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการออกแบบตัวนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้เสียงนั้นนะเวลาที่เข้ามาเนี่ยตัวของ ลำโพงเนี่ยมันจะเข้ามาค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรที่สำคัญครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหูฟังตัวนี้มันไม่ได้มีการระบุว่าข้างไหนเป็นข้างซ้ายและข้างขวาตายตัว ดังนั้นคุณสามารถที่จะใส่สลับได้เลย แต่จะต้องเปิดฟังก์ชันใน Huawei เอ ไอ Life อยู่ เท่านั้นถึงจะทำงานได้ วงเล็บถ้าสมมุติไม่ได้ ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วใช้งานเลยจะเป็นยังไงคำตอบคือจากที่ได้ทดลองนะครับ กับมือถือที่ไม่ได้ทดลองไม่ได้ลงแอปพลิเคชันเลย มันสลับอัตโนมัติให้เป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้วครับ ดังนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดสำหรับในเรื่องนี้ สำหรับแอปพลิเคชันในการควบคุมนะครับ ใช้ชื่อว่า Huawei เอ ไอ Life นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดของตัว iOS นะครับผ่านเข้าไปที่ App Store ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็น Android นะครับ จะต้องโหลด เอ พี เค ซึ่งเราแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างแล้วนะครับ สามารถที่จะไปกดดาวน์โหลดได้ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการสแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างหลังกล่องแบบนี้นั่นเองครับ พอมาดูกันนะครับ ในส่วนนี้สมมุติว่าเราปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้คือ disconnect อันนี้เราต้องเปิดออกมาก่อน แล้วก็เอาหูออกมานะครับ มันจะมีการ detect นะครับว่าหูฟังนั้นใส่อยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้คือมันจะมีขึ้นแบบนี้ อันแรกนะครับ status ก็คือเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่า แบตเตอรี่เท่าไหร่ แล้วก็ตัวหูนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่สองนะครับ Connect Center สำหรับคนที่เชื่อมต่อสองอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถที่จะเช็คจากตรงนี้ได้นะครับ อันที่สามครับ Sound Effect มีตั้งแต่ default นะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นแบบ level ก็คือเน้นแบบเบสขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้การออกกำลังกายสนุกมากขึ้น เน้นการฟังเครื่องดนตรีและการฟังเสียงครับ ไม่สามารถปรับเองได้นะ แล้วก็มี gesture gesture นะครับ ต้องอธิบายก่อนหูฟังแบบนี้ มันไม่มีตัวของ ก้านก้านมันอยู่ตรงกลางนะครับ เวลาเราจะสั่งงานเนี่ย เราต้องต้องแตะแตะอย่างนี้นั่นเองครับ ตัวหูฟังเองนะครับ อันนี้ต้องเล่าย้อนไปนิดหนึ่งสำหรับตัวหูฟังนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ก็จริง แต่ว่าตัวลำโพงของมันนะครับ มันก็จะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ ลำโพงของการฟังนะ แล้วก็ไมโครโฟนอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นเซนเซอร์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ในการสั่งงานนี้ก็คือแค่แตะนะครับ มันก็สามารถที่จะแตะได้ แตะซ้ายแตะขวาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแตะแบบ triple tap นะครับ แตะครั้งหนึ่งอาจจะไม่ทำงาน ต้องแตะประมาณสองหรือสามครั้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการตามหาหูฟัง มาฟังเสียงกันครับว่ามันดังขนาดไหน เสียงจะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ยังมีอะไรอีก เช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ระบบปฏิบัติการชื่อว่า Harmony สี่ นะครับ แล้วก็ยังตั้งค่าอื่นได้ เช่น ตรวจจับการสวมใส่ไหม แล้วก็ที่สองนะครับ สามารถปรับ low latency นะครับ อันนี้ก็คือเวลาที่เราต้องการอยู่ในสถานะที่แบบมีการเชื่อมต่อเยอะๆเนี่ย แค่เราเปิดโหมดนี้ปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็ว แต่ฟีเจอร์นี้นั้นขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าอยู่ในสนามบินมันจะปิดเองนะครับ ก็คือมันจับว่าคลื่นเยอะๆเป็นยังไง แล้วก็สามารถที่จะสามารถสลับซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการเพิ่มเสียง สมมุติว่าคุณอยู่ในที่ที่เสียงดังมากนะครับ คุณต้องการที่จะเพิ่มเสียงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดนานครับ เดี๋ยวมันจะหูอื้อไปซะก่อน ฟีเจอร์ของมันก็มีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรโอเค เรามาพูดถึงในเรื่องของการสวมใส่นะครับ ลองมาแล้วข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ วิธีการสวมใส่นะครับ ก็ง่ายๆครับ มันสามารถที่จะหมุนไปหมุนมาเพื่อเปลี่ยนด้านได้นะครับ ด้านตรงนี้นะครับ ให้เอาตรงที่เป็นวงกลมเนี่ยเข้าไปในหูนะครับ แล้วก็ด้านหลังนั้นล็อกแบบนี้ นี่แบบนี้เองครับ แล้วก็การสั่งงานนั้นง่ายมาก คือมันสามารถ double tap เพื่อเล่นเพลง หรือ double tap เพื่อหยุดเพลงนะครับ แล้วก็สามารถทำ triple tap ได้เช่นเดียวกัน การตั้งค่าต่างๆนั้นใช้ Huawei เอ ไอ Life นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ driver ของมันนั้นมีขนาดอยู่ที่ สิบจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ พอเราใส่สองข้างกันปุ๊บนะครับ มันก็จะทำให้ในเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นนะที่ออกมาถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นหูฟังที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบหูฟังที่มีเบสเยอะนะครับ ก็คือมันเป็นหูฟังที่เสียงกลางๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวของ amplifier มาให้ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของไซส์ของมันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเสียงที่ออกมาถือว่าค่อนข้างคมชัด แล้วว่ามันอยู่ในหู แต่มันไม่ได้แบบชิดเข้าไปใน ในหูเลยในรูหูนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบหูฟังที่ชิดในลักษณะอย่างเงี้ยตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน และแน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเยอะพอสมควรว่าเฮ้ยใส่เราโยกไปโยกมากระโดดไปกระโดดมาอะไรแบบนี้ จะหลุดไหมรวมถึง environment ว่าถ้าเราไปอยู่ในฟิตเนสที่เสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราฟังเพลงอ่ะมันจะได้ยินชัดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามต่อกับในช่วงของการออกกำลังกายกันนะครับแต่ว่าก่อนไปออกกำลังกายนั้นเดี๋ยวเราจะทดสอบในเรื่องของไมโครโฟนจากในสตูดิโอแห่งนี้ว่า เสียงไมโครโฟนโดยที่เราใช้หูฟังตัวนี้อยู่เนี่ย เสียงออกมาเป็นอย่างไรกันครับ
ทีนี้หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าหลังจากที่เราได้ทดลองทั้งในเรื่องของตัว ไอ พี นะครับ ว่ามันสามารถที่จะกันน้ำได้ ไอ พี ห้าสิบสี่ ก็คือกันเหงื่อได้แบบนี้นะครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องทรงของตัวหูฟังเองนะครับ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ นะครับ มันเป็นแบบทรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะอยู่ในการออกกำลังกายอย่างเช่นการกระโดดไปกระโดดมา โดดไปหลบมาอะไรอย่างนี้แบบพวกเล่นออกกำลังกายฟิตเนสอะไรอย่างนี้ได้ไหมนั่นบอกคือได้นะครับ เพราะว่าจากที่เราได้ทดลองนะครับ ก็มีในเรื่องของตัวการหลบ การกระโดด การวิ่งการอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทนต่อการยกได้นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขแค่คือจะต้องใส่เจ้าหูฟังเนี้ยให้มันพอดี เพราะไม่งั้นน่ะเสียงมันก็จะไม่ได้แบบเต็มที่ แต่ถามว่าเนื่องจากมันไม่มีระบบ Active Noise Cancelling นะครับอย่างที่บอกไปแต่ช่วงประมาณกลางคลิปนะครับ ว่าเป็นเรื่องของ Sound Quality นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าหูฟังตัวนี้ พอมันไม่มีระบบ Active Noise Cancelling รูปทรงมันก็เปิดโล่งทำให้สิ่งทุกอย่างมันเข้ามาได้หมด การที่มันจะมีการตัดเสียงรบกวนทำให้เกิดความสงบนั้น มันไม่ใช่หูฟังที่ตอบโจทย์ดีแน่นอนครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบ Active Noise Cancelling ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องคิดพิจารณาให้ดีนะครับ ว่าสำหรับหูฟังตัวนี้ที่มันไม่มีระบบ Active Noise Cancelling ตอบได้ความสบายในการสวมใส่นั้นนะเหมาะกับคุณจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปนั่นก็คือเรื่องของตัวระบบ ไมโครโฟนกันนะครับ ว่าไมโครโฟนนั้นเป็นอย่างไรที่ตอนนี้เราก็ได้ฟังกันอยู่แล้วนะครับ ว่าไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ก็คือเป็นเสียงลักษณะแบบนี้นั่นเองเวลาที่เราเจอสภาพเสียงรบกวนที่ไม่ได้ดังมากมันโอเคอยู่ แต่พอจะเริ่มดังนิดนึงเนี่ยจะเริ่มเห็น เอ ไอ นะครับทำงานในเรื่องของการเปลี่ยนเสียงอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เสียงรอบข้างนั้นนะมีเข้ามาบ้างเล็กน้อยนั่นเองครับอันนี้ก็แถมไปเลยเกี่ยวกับเรื่องของไมโครโฟนทีนี้เราไปดูเรื่องของแบตเตอรี่กันดีกว่าว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นใช้งานได้นานขนาดไหนรองระบบ wireless charge เปล่าและก็ชาร์จเร็วแค่ไหนครับ
สำหรับตัวหูฟังนะครับ Huawei FreeClip ตัวนี้นะครับ รูปทรงก็เป็นแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าแค่ใส่ที่หูมันก็ใส่ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ของมันนะครับ ข้างหนึ่งใช้ได้ แปด ชั่วโมงถือว่านานอยู่นะครับ แล้วก็ตัวกล่องนั้นรวมกันทั้งหมดนะครับอยู่ได้ สามสิบหก ชั่วโมงครับ วิธีการชาร์จไฟนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ เราเสียบแบบนี้ เราก็สามารถที่จะชาร์จได้ครับ ขึ้นไฟแบบนี้มานะครับ ส่วนระบบ Wireless Charge นะครับ เรามาลองกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะสามารถชาร์จได้หรือเปล่านะครับ ลองวางเฉยๆครับ ตอนนี้นี่มันสามารถชาร์จ Wireless ได้ด้วยนะครับ เนี่ยให้ดูว่ามันมีไฟขึ้นนะครับ ที่แท่นนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน แสดงว่ามันรองรับทั้งสองระบบครับ โอเคครับสำหรับในเรื่องของคุณสมบัติแล้วก็การบอกเล่าไปเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้งานของหูฟัง Huawei FreeClip ในระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์เต็มนะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับสำหรับ Huawei FreeClip นั้นก็เปิดรับจองแล้ววันนี้กับราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยโปรโมชั่นนั้นนะเราก็แปะเป็นภาพให้คุณดูจากตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหูฟังหนึ่งนะครับ ที่คนที่ต้องการหูฟังแบบ Open Ear นะครับ ต้องการที่ ดีที่สุดอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือเป็นหูฟังที่ผมตั้งชื่อว่าหูฟังวิ่งสวนลุมที่ปลอดภัยแล้วก็มีเสียงที่คมชัด เราสามารถที่จะตั้งค่าอะไรต่างๆจากตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะมีจุดด้อยเพียงแค่ว่าการตั้งค่าของตัวปุ่มที่กดเนี่ย ผมว่าฟังก์ชันมันน้อยไปนิดนึง ถ้ามันตั้งแบบว่าแตะค้างลดเสียง แตะค้างเพิ่มเสียง หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ เช่น แตะเพื่อเรียก assistant อะไรเงี้ย ผมว่าถ้ามันมีอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ Huawei ก็วางจำหน่ายแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ ก็สามารถที่จะไปจับจองได้นะครับ ผมได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้สำหรับคนที่สนใจครับ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น Gadget และเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน ฟุตบอล ดอท คอม สแลช bigglive บอกเช่นเคยครับ